เน้นนัดใหญ่ๆ อุ้ยคนนี้ Magic Dodge เต็มครับ ตัดหลบผมยังไม่เต็มด้วยครับ ดูทรงแล้วน่าจะต้องแพ้ไปก่อนครับ โอ้ ปักปุกปักปุกปัก แต่ว่าผมเริ่มแปะน้ำแข็งเยอะขึ้นครับ พอแปะเยอะขึ้นก็ฮิวเยอะขึ้นครับ อืม Healing Array มาแล้วดอกนี้ อืมสองพันหนึ่งครับ หลบไม่ได้ก็แตกเลยครับ สวัสดีครับ อี พี นี้กลับมาอีกครั้งครับ เพนกวินกัปตันครับ แต่ว่าตานี้มาในสายที่ โหดที่สุดของเพนกวินครับ อย่างที่เรารู้กันว่าเพนกวินต้องเล่นฮิวกับน้ำแข็งครับ แต่ตานี้เราจะเล่น rate เข้าไปด้วยครับ ด้วยพลัง rate น้ำแข็งครับ จะทำให้น้ำแข็งค่อนข้างเยอะ แล้วพอน้ำแข็งเยอะก็ได้ฮิวกับแมลง พอฮิวกับแมลง ค่าฮิวก็ไปเพิ่มค่า rate จาก skill rate heal ครับ มันก็จะ combo กันแบบนี้ครับ ยิ่งเราเติม rate ได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งแปะน้ำแข็งได้เยอะเท่านั้นครับ พอเราแปะน้ำแข็งได้เยอะเราก็ได้ฮิวก้อนใหญ่ๆ ก้อนใหญ่ๆ ก็จะได้เติม rate กลับมาครับ แล้วอย่างที่รู้จาก คลิปครั้งก่อนครับ ว่าเราต้องมุ่ง มุ่งไปฮิวครับ เพื่อเอา Medical Explosion กับ Healing Array เอามาแบกก่อนครับ ตอนนี้มีเพนกวินสามคนครับ ดูแล้วสายน้ำแข็งค่อนข้างน่าจะเล่นยากนิดนึงครับ เพราะว่าโดนแย่งน้ำแข็งกับฮิว โอ้แต่เพนกวินคนที่หกเขาเล่นเป็นสายคีครับ ดูแล้วน่าจะเป็นสายคีเวทครับ ตานี้ไม่มีพิษไม่มี ulti ไม่มี haste ครับ สายหลบค่อนข้างตึงครับ ก็เลยมีคนเล่นหลบมาสองคน แต่เราวางแผนว่าเราจะแปะน้ำแข็งให้เยอะที่สุดครับทำให้แบบ rebound โยนมาไม่ถึงเราอะไรอย่างเงี้ย แผนผมประมาณนั้นครับ ดังนั้นก็เลยเล่นเพนกวินมาครับ แบบว่าไม่ไม่กลัวหลบเลยครับ ซึ่งตอนนี้เป็น patch ใหม่แล้วด้วยครับ refresh หา skill heal ครับ ถ้าได้ Natural Healing ก็ค่อนข้างแบกครับ แต่ Healing คีก็หยิบมาครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าไปหยิบ Healing Attack กัน โอ้เพนกวินข้างบนครับได้ Persistent Freeze ทำให้เขาฮิวค่อนข้างแรง นี่แล้วเราเจอเพนกวินสาย chain ครับ ดูแล้วน่าจะหยิบ heal กับคีขึ้นมาเอามา chain combo ครับ chain combo คีเวทอะไรเงี้ยครับ เป็นเพนกวินสาย Frost Shadow นะ <laughs> เน้นแปะน้ำแข็งเอา freeze damage ครับ ติดคีรัวๆอะไรเงี้ย โยนครับโยนกันไป ปุ้งปุ้งโอ้โหเขาฮิวเยอะกว่าเราครับ ฮิวไปครับ แล้วก็ฮิวเข้าไปอีกอุ้ยจะตัดฮิวหรือว่า Natural Healing ตัดฮิวอยู่แล้วครับ เพราะว่าเล่นกันมีเพนกวินทั้งสามตัวครับ ต้องกักไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตัดคีย์ครับ เช็คดูมีใครเล่นสายคีย์หรือเปล่าครับ เจอแพะครับ ตัวนี้เป็นนอกสายตาครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นอะไรยังไง หรือว่าจะตึงแค่ไหนครับ พอสไปซ์โอ้โหสไปซ์ลูกลูกเล็กมากครับ ไม่มีไม่มีสไปซ์เพิ่มเลือดเลยครับ สไปซ์เลือดห้าสิบ พอสไปซ์แตกแล้วก็เรียบร้อยครับ แพะไม่เหลืออะไรแล้วครับ ตัดคียังไม่เอาแล้วกันครับ refresh หา skill heal กันต่อครับ เพราะว่าถ้าแวะมาเดี๋ยวเงินไม่พอครับ เราต้องมุ่งไปสาย heal ก่อนครับ ไม่งั้น เอ้ย เมื่อกี้ฟิตน้ำแข็งครับ มองไม่ทันครับกำลังโฟกัสการการ heal อยู่ครับ อ่า แล้วตอนนี้เจอแล้วครับ เราต้องมุ่งไป heal ก่อนครับ เพราะว่าเหมือนก็เหมือนมีเพนกวินสายคีครับ เขากำลังมุ่งไป heal เอา Therapy Ray อยู่ครับ เดี๋ยว skill heal จะหมด pool ก่อนครับ เดี๋ยวเราไม่ทัน เจอกับ Goblin Gunner ครับ สาย Persistent Explosion ครับ สายเดียวกับคลิปที่แล้วของเราหรือเปล่าครับ คีคีหลบครับ ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือ อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นเรื่องครับ ต้นเกมครับว่าตอนนี้สายหลบค่อนข้างตึงครับ เขาอาจจะไปเล่นด้วยหรือเปล่า เป็นคีหลบครับคีหลบ ก็ถ้าเขายิงแรงมากพอเราก็อาจจะจบเขาไม่ทันนะครับ ชิ้นที่สองครับ เอาแล้วผมเป็นสมุดสมุด อี เอ็กซ์ พี แรอยู่แล้ว ผมก็หยิบขวดม่วงมาหา skill rare เลยครับ โอ้แต่ว่า อืม เช็คหมวกหมวกดำแล้วว่า เก็บเงินกันครบทุกคนครับ ผมเอาเลยเปลี่ยนใจมาเอาเป็นหมวกดำครับ อยากได้เงินเยอะๆครับ refresh หากันต่อครับ เอ้ย โอ้ ตัด ulti เอ้ย เมื่อกี้ตัดหลบครับ อืม ข้าม skill key ไปเยอะอยู่เหมือนกันครับ มุงมุงไปหา heal ครับ อุ้ย แต่ว่า Fury Feed ก็น่าสนใจครับ แต่ Feed Healing ก็ skill key ของตัวนี้เหมือนกันครับ เอาอะไรดีครับ ลังเลครับ เลือกเป็น Fury Feed ก่อนแล้วกันครับ โอ้ย แล้วเดี๋ยวเป็น Fury Feed อีกรอบหนึ่งครับ skill ค่อนข้างดูดอยู่ครับ เหมือนไม่ค่อยมีคนเล่น Feed เอ้ย เล่น Fury ด้วยมั้งครับ เจอกับ Demon Shadow ครับ สายหลบคีอยู่แล้วครับตัวนี้ Persistent Explosion นี่คือคีย์หลักของเขาเลยครับ สมัยก่อนก็คือเป็นตัวที่แบบ tier ต่ำๆเลยพอ Persistent Explosion ได้ buff มานี่คือแบบเขาเก่งเลยนะ เพราะว่า skill เขามันแรงขึ้นครับ เขาได้คีย์กระหลบเพิ่มขึ้นทุกวินาที เมื่อกี้ผมไม่มีตัดหลบครับ ผมข้ามมาพลาดจัด โอ้ย แล้วก็เป็นฮิวน้ำแข็งครับ อ่า ตัดฮิวเหมือนเดิมครับ ตัดฮิวอีกแล้วครับ โอ้ย skill ค่อนข้างดูด refresh ไปครับ หา skill กันต่อครับ อืม จริงๆ Heal Spike ไม่ค่อยได้ใช้ครับ แต่หยิบมาเอามาเร่งบัน เดี๋ยวไป Natural Healing ครับ Therapy Ray ผมจะยังไม่อัพครับ เพราะว่า จริงๆก็อยากได้ อี เอ็กซ์ พี นะ แต่ว่ากลัวจะเอาไปเพิ่มการหลบให้คนอื่นเขาอะครับ ให้สายหลบ โอ้โห แล้วหลบกันเพียบเลยครับ อ่า นี่ Hidden Blade ก็ต้องเล่นหลบอยู่แล้วครับ ตัวละครนี้ ค่อนข้างซิ่งขึ้นหลบด้วยครับ รีหา skill รัวๆครับ เขากลัวว่าหลบจะหมด pool ครับ เขาอย่างที่รู้ๆกันว่าตานี้หลบค่อนข้างตึงครับ เขาก็กลัวว่าคนจะมาแย่ง skill เขากันเยอะอะไรเงี้ย เขาก็เลยรีบซิ่งขึ้นไป ทั้งๆที่ตัวเขาควรจะเก็บการแพ้ไปเรื่อยๆครับ แต่เขากลัวหลบหมด pool เขาก็เลยรีบซื้อ อ่ะผมก็แพ้มาครับ เป็น Natural Healing ครับ Fully Fit ขั้นสี่แล้ว แล้วก็เป็นฮิวน้ำแข็งครับ ไปฮิวอีกทีครับ base rate ติดไว้หนึ่งไหมครับ เพราะว่าเรามี Fully Feed แล้วเยอะด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเป็น Natural เอ่อ เป็น Healing Attack แล้วก็เป็น Medical Explosion ครับ skill ไม่ค่อยดูดเท่าไหร่ครับ ใน Natural เอ้ย Medical Explosion ไม่ไม่ค่อยมาเลยครับ ต้องการันตี ดูแล้วน่าจะแย่งกันเยอะอยู่ครับ อย่างน้อยเพนกวินสามตัวแย่งกันเองแน่ๆครับ มาเจอ Goblin Gunner ครับ ตัวนี้ก็สายหลบเหมือนกันครับ อืม ทุกคนคิด ทุกคนคิดทุกคนรู้ครับว่าหลบตึงครับ แต่แผนเราคือต้องแปะน้ำแข็งให้เยอะที่สุดครับ ตอนนี้ไม่มี haste ด้วยครับ ถ้าหนืดสุดแล้ว ต่อให้ rebound ได้ก็มาไม่ถึงตัวครับ นี่แน่ ตอนนี้ค่อนข้างดีครับ ทุกคนเป็นแบบว่าคนเล่นเป็นนะครับ เก็บดอกครบทุกคนเลยครับ เติมฮิวเข้าไปฮิวกระเลดครับ เช็คหน่อย มีใครเล่นเลือดเยอะไหมไม่มีครับ ทุกคนมุ่งหลบกันอยู่ครับ หลบกับขี่ครับ แย่งกันบึ้มบั้มเลยครับ แต่เราเราไม่ไปครับ เราไปฮิวครับ นี่ขอแวะเติมพวกหลบฮิวซะหน่อยครับ Healing Dot Fully Feed ขั้นสี่แล้วครับ จริงๆ ตานี้ผมผมตั้งใจตั้งแต่แรกเลยว่าจะเล่น Fully Feed ทองครับ ถ้ามาผมจะหยิบเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ตันครับ ต้องทำให้ตันก่อนครับ โอ้เพนกวินสองตัวดวลกันครับ ใครฮิวเยอะกว่าชนะครับ อือหือแต่ผมมี Medical Explosion นะ ส่วนเขา เขามี damage ครับ <laughs> โอ้แล้วเขาฮิวมาปุ้มห้าร้อยสี่สิบครับ โอ้วีแล้ว ulti ผมโยนไปก่อนครับ ผมได้ฮิวเยอะกว่า ulti ผมก็เลยแรงกว่าครับ อ้าวไข่แตกแล้วจากสามสิบเหลือยี่สิบเจ็ดครับหูยชอบตานี้จริงๆครับเก็บดอกครบทุกคนเลยครับปกตินี่ เล่นโซโล่ไม่กล้าไม่กล้าใช้หมวกดำเลยครับเพราะว่า คนนอกเขาแบบไม่เก็บดอกกันแล้วก็เป็น Fully Release ครับเอามาแบกซะหน่อยครับแล้วเดี๋ยวไปหาตัดหลบกันครับ Fully Extension เพิ่มความนานให้เราแปะน้ำแข็งได้มากขึ้นครับ กำลังลังเลว่าจะเอา Fully Release เพื่อมาเพิ่ม damage หรือจะเอา Fully Extension มาเพิ่มการแปะน้ำแข็งโอ้แล้วเจอเพนกวินคนนี้หยิบ Frost Nova มาครับ ก็ต้อง ผมก็ต้องแพ้อยู่แล้วครับตอนนี้ไม่มี haste ด้วยครับน้ำแข็งเขาจะเกาะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ น่าจะปิดเขาไม่ทัน Frost Nova เขาน่าจะปิดผมก่อนครับ โอ้โห Frost Nova ระเบิดปุ๊บไข่ลอยมาถึงปั๊บ ตอนนี้เพนกวินครองครองอันดับบนหมดเลยครับเหล่าสายหลบทั้งหลายนี่ต้องดิ้นรนกันน่าดู โอ้ Goblin Rocket ครับจริงๆไอ้สมุดม่วงก็น่าเล่นนะผมชอบเล่นมากเลย แต่ว่าเลือดผมเหลือน้อยมากแล้วครับจำเป็นต้อง Rocket มายื้อชีวิตสักหน่อยครับ ไอเรามันแผนแผนของเราคือ late อยู่แล้วครับ ไม่ใช่บัน late นะครับ <laughs> หมายถึง late game ครับแต่ก็บัน late นั่นแหละแผนของเราคือ Fully Fit สีทองครับ อยากได้เหลือเกินครับเอาเป็น Fully Release ขึ้น ทองเลยครับแล้วก็เป็น Fit Healing ครับ Natural Healing นี่ไม่น่าจะ ฮิวได้แรงได้ทันอะไรเงี้ยครับเอา base rate ครับ แล้วก็เป็นตัดน้ำแข็งครับเมื่อกี้ Frost Nova เจ็บเหลือเกินครับ น้ำอ่าฮิวขึ้นสามดาวแล้วแต่ว่า Medical Potion ยังขั้นหนึ่งอยู่เลยครับ ตัดหลบขั้นหนึ่งครับ อาร์ เอ็น จี สุดๆไปเลยครับอืมผมว่าแพ้เขา เขาน่าจะโลภไปนิดนึงครับเขาเล่นหมวกดำแบบว่าเอาเวลหนึ่งห่างกับเวลห่างอะไรเงี้ยเอาเงินเยอะแต่เขาไม่มี item ซอมบี้ครับน่าจะดวงไม่ดีหรือเปล่าครับหรือ แบบว่ารีหาไม่เจออะไรเงี้ย เขาให้ risk high return เกินไปครับ ถ้าถ้าเขาเกิดทันก็คงดีแต่ดูทรงแล้วจะน่าจะไม่ทันนะ skill นี่หากันยากจัดเลยครับ โอ้ยเพนกวินสองคนนั้น damage หกกับ damage ห้าครับกดกันเองครับ ผมก็ refresh หากันต่อโอ้ฮิว เอาเป็นตัดก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวท้ายๆเกมแล้ว skill ตัดมันจะหายาก spike heal เราไม่ได้ใช้ครับเพราะว่า spike แตกไวมาก ตัดหลบก็เติมมาแล้วก็เป็น base rate ครับ ขาด rate อีกหนึ่งโอ้ตัดหลบมาค่อนข้างถี่อยู่นะครับ ทั้งๆที่ตานี้สายหลบค่อนข้างตึงแต่ว่า ตัดหลบมาโผล่ให้ผมเห็นบ่อยมากเลยครับทั้งๆที่ปกติถ้าบันประมาณเนี้ย ตัดหลบโดนแย่งกันลืมล่ำเลยนะครับ Goblin Gunner คนนี้เล่นเป็นคีย์ครับอืม ได้ดูคลิปผม อี พี ที่แล้วมาหรือเปล่าครับโอ้โห เป็นสาย Persistent Explosion ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ damage แรงจัดครับผมเบรกเขาไม่ทัน Hidden อ่า Hidden Blade นี่ ติ้งหลบจัดๆเลยครับ ไปครับตัดน้ำแข็งตัดขี้ด้วยครับเมื่อกี้โดนขี้หัวทิ่มมาแล้วครับโอ้โห Fury Release ทองปกติผมหยิบแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ผมจะเล่น อ่าฟีดน้ำแข็งทองครับ ก็เลยไม่หยิบเดี๋ยวเอาเป็น rate cost แต่ว่าไม่ไม่ได้เห็นมีคนเล่น rate เท่าไหร่ครับก็เลยลังเลนิดหน่อยครับ เอ๊หยิบดีไหมน่า แต่ว่า Medical Potion ผมขั้นหนึ่งอยู่เลยครับขอเช็คหน่อยครับใครแอบหยิบไปบ้างครับ Demon Shadow คนนี้ตัดหลบเต็มครับ เลือดค่อนข้างเยอะ spike ค่อนข้างใหญ่ครับ ดูว่าใครจะชนะครับ แต่น่าจะเป็นเขานะเพราะว่าผมยังตัดหลบไม่เต็มครับ น้ำแข็งก็เกาะไม่มากพอครับ เอ๊ะเอ๊ะเหมือนจะเหมือนจะชนะหรือเปล่า โอ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆว่าหลบได้นะ หลบ ulti ผมได้เหรอเมื่อกี้โอ้ยเกือบแล้วแต่ไม่เป็นไรครับ เรายังมี rocket ของเราครับยังได้ฮิวอยู่ครับ หา skill กันต่ออ้าว freeze healing เต็มแล้วครับ เมื่อกี้เลือดเยอะใช่ไหมขอ เอช พี steal สักหน่อยครับโอ้ยอันนี้เอาให้เต็มเลยครับโอ้แล้ว skill ทองครับ Healing Array มาแต่ว่า Medical Explosion ขั้นหนึ่งครับ อนาถจัดเลยครับ เอช พี steal ขั้นสองแล้วครับ ไปไม่ได้เล่นครับ refresh อืม เอช พี ก็ไม่ได้เล่นนะครับเดี๋ยวใช้แค่ เอช พี steal ก็พอ แต่จริงๆควรนะควรเล่นนะ เอาอย่างน้อยก็ควรมาหยิบตันเวทครับเพราะว่าเราโดน Frost Nova ค่อนข้างเจ็บเลย จะ rebound อีกครับ เจอ Hidden Blade มี rebound แล้วด้วยครับ เป็นสายหลบจ๋าๆเลยครับ อืมแต่ว่าเหมือนจะฮิวไม่ค่อยแรงครับเรียบร้อยโดนเราเสียไปครับ เอมีคนไม่เก็บดอกสองคนครับน่าจะดิ้นรนครับเฮือกสุดท้ายแล้ว Refresh หากันต่อครับ ตัดคีครับ อืม Freeze Healing ก็น่าสนใจนะ แต่ว่าผมเอาตัด heal ก่อนครับ Freeze Healing ทองก็ไม่แย่นะครับ เพราะว่ามันก็เป็น skill combo ของตัวละครนี้เหมือนกันครับ แต่ แต่จะตึงสุดก็ต้องเป็น freeze rate ทองครับ เดี๋ยวเราเป็น P Battle Freeze กันครับ ให้ขอเบรก เบรกพวก damage ทั้งหลายที่มันพวยพุ่งมาอย่างรุนแรงสักหน่อยครับ ให้มันมาช้าๆนิดนึง ให้เราพอได้ตั้งตั้งตัวการเติมน้ำแข็งเติม rate อะไรเงี้ยครับ เออรัวเข้ามาแบบนี้ base rate ผมทำงานดีเลยครับ ยิงรัว damage มาแบบนี้ เติมน้ำแข็งเข้าไปครับ แปะเข้าไป แปะเข้าไปเยอะๆครับ อือตูมพันห้าครับ ปื๊ด Healing Array มาแล้วครับ เรียบร้อย Fury Release ขั้นสามค่อนข้างแบกเลยครับ แล้ว ลุงแพะไปซะแล้วครับ ซิ่งขึ้นมาไม่ทันครับ แต่ว่า high risk จัดเลยครับ damage รัวแบบนี้ผมเอา Freeze Shield เลยครับ อืมเอา Forget Pain มาเพิ่มความอึด มาเติม heal เข้าไปอีกครับ เติม heal กับ rate เข้าไป เอช พี boost สักหน่อยไหมครับ Fury Freeze ผมยังไม่เต็มครับ โอ้โห เสียดายตอนแรกครับ ไม่น่าข้ามมาเลย ไม่งั้นเต็มไปแล้วครับ แต่ตอนนี้หนักสุดคือ Medical Explosion ขั้นหนึ่งครับ ยังดีที่ได้ Fully Release มาแบก damage เอาไว้ครับ เดี๋ยวต้องหาตัดหลบเพิ่มครับ ไม่งั้นโดนหลบฉับแน่นอน ยิงไปครับ ยิงไป โอ้ โดน chain ครับ โดน chain โอ้ Healing Array โผล่มาแล้วปื๊ดไข่ถึงตัวแล้ว ตูมสามพันหนึ่งครับ Fury Freeze ขั้นสี่ของผมตบกดไปหกร้อยครับ อุ้ยแต่ว่าตรงนี้แพ้แพ้ฟอสโนวาครับ damage เขารุนแรงกว่าเราเยอะครับ เติม เอช พี ไหมครับ เติมสักหน่อยแล้วกัน refresh ครับ สาย spike เราไม่ได้เล่นครับ ขอเติม เอช พี ครับ ผมอยากขึ้น เอช พี เพื่อไปโอตัน ตันน้ำแข็งแบบนี้ ผมอยากเติม เอช พี เพื่อเอาหาตันเวทครับ เพราะว่าฟอนโนวาค่อนข้างแรงเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไป P Battle Freeze กันต่อครับ เพื่อขึ้นบันด้วยครับ จาก สมุดเขียวของเรา นั้นเก็บดอกไปก่อนครับ ค่อยซื้อรอบหน้า ตัดหลบก็มีแค่สามครับ สายหลบยังเหลืออยู่ครบเลยครับ Goblin Gunner สาย cri ครับตัวนี้ รัวครับรัวจัดเลย damage แบบสารพันกี้ครับตัวหลบฉ่ำเลยนะตัวเนี้ย โอ้ฮิวครับฮิวอืม Healing Array เด้งขึ้นมาตอนที่ ulti ใกล้จะถึงหน้าพอดีครับ แล้วก็ตัวจริงเขาไปโดนสายหลบตบครับ เรียบร้อยแตกเลยครับ damage damage ห้าเลือดสี่ เจอท่าน Demon Shadow โต๊บเลยครับเพนกวินสามตัวยังอยู่กันครบเลยครับอ่าแล้ว Magic Defense ครับมาแล้วครับที่ต้องการ Fury Extension ครับ ยังติดลมครับหยิบเลือดต่อแล้วเดี๋ยวอ่าไม่เดี๋ยวครับตัดหยิบตัดคีเลยครับรอบหน้าเจอตัวตึงหรือเปล่าครับ แล้วก็เติม P Battle อ่า Persistent Feed ครับ กำลังลังเลเอาอะไรดีครับ แล้ว Fury Feed มาพร้อมกับ skill ทองแบบนี้ต้องเลือก skill ทองก่อนอยู่แล้วครับ สงสัยตานี้จะไม่ได้เล่น Fury Feed ทองแล้วครับ ถ้าได้ถ้าได้ถ้าได้ Fury Feed ทองนี่คือ number one number ตึงเลยครับ ไปครับโยนไปครับ คันสี่ก็ใช้ครับ หนืดเข้าไป หนืดเข้าไปผมก็ฮิวเข้าไป หนืดเข้าไปโอ้เขามีสตาร์ทมาได้หลบสี่จุดแปดครับผมว่าไม่ค่อยคุ้มหน้านี้ War Time Agility เนี่ยเพราะว่าตัวเขาเป็นตัวที่ค่อนข้างหลบเยอะอยู่แล้วครับ ถ้าอยากทองเอาไป dodge boost ทองดีกว่าครับได้ใช้คุ้มกว่าเยอะครับ Defense หานี่ถ้าเราได้เพิ่มอ่าเป็นคอยโพชั่นอีกขั้นหนึ่งนี่ขึ้นสี่ดาวได้เลยเนี่ยโอ้ย ปัญหาคือไม่มาเลยครับ อยู่ที่คนอื่นหมดแล้วแน่นอนครับทรงนี้ skill เราแบบกลวงๆโบๆเลยครับ ฟีดเชลทองครับคนเมื่อกี้ ดีนะ damage เราไม่ได้แบบถาโถมเท่าไหร่ครับเน้น เน้นนัดใหญ่ๆอุ้ยคนนี้ magic dodge เต็มครับ ตัดหลบผมยังไม่เต็มด้วยครับดูทรงแล้วน่าจะต้องแพ้ไปก่อนครับ โอ้ ปุกปักปุกปักปุกปัก แต่ว่าผมเริ่มแปะน้ำแข็งเยอะขึ้นครับ พอแปะเยอะขึ้นก็ฮิวเยอะขึ้นครับอืม Healing อะไรมาแล้วดอกนี้ อืมสองพันหนึ่งครับ หลบไม่ได้ก็แตกเลยครับ defense หา skill กันต่อโอ้โห Fury Release ก็มาเยอะเหลือเกินครับอ้าวตัดหลบ ขั้นสี่แล้วครับ ดันฮิวไปครับเพื่อหา skill เพื่อดันไปสี่ดาวครับเดี๋ยวเราจะเป็น Natural Healing กำลังหวังว่าถ้าสี่ดาวหวังว่า Medical Explosion จะโผล่มาให้หยิบอีกหนึ่งครับ มาเจอเพนกวินสายฟอนโนวากับเกาะโล่สีทองโอ้โหน้ำแข็งแน่นไปไหนครับ ตัดเวทผมขั้นหนึ่งจะทนได้หรือไม่ครับจะทนได้ก่อนที่เขาจะระเบิดพลังใส่ผมหรือเปล่าแล้วผมทนได้ครับทนได้ใช่ไหมเรียบร้อย โดนไปเจ็ด damage ครับ ด้วยพลังน้ำแข็งที่ถาโถมทำให้ผมฮิวค่อนข้างแรงครับ เป็นโอ้ยมาแล้วครับในที่สุด Fury Freeze ขั้นห้าครับ อุ้ยตัดฮิวขั้นห้ามาแล้วครับ โอ้ skill ทองโผล่มารัวๆเลยครับค่อนข้าง น่ารำคาญนิดนึงครับอุ้ยเอาไงดีครับ rate cost น่าสนใจ โอ้แล้วเดี๋ยวเป็น P Battle Feed ขึ้นบันมันจะได้เร่งบันให้สี่ดาวไวๆครับ อย่างน้อยจะได้ฟอสโนวามาช่วยทำ damage แต่ก็มาโดน rebound ฉ่ำๆเช่นกันนะครับ ตัดหลบยังไม่เต็มหรือเปล่าเมื่อกี้น่าจะสี่หรือเปล่าครับ ตัดหลบ มาเจอสาย chain ครับ คนนี้สาย chain แน่นอนครับ ตรงนี้ คีกับหลบค่อนข้างเยอะเลยครับ ตัดคีผมก็ไม่เต็มครับ มีประมาณขั้นสองขั้นสาม แต่ผมฮิวสู้ได้อยู่ครับโอ้น้ำแข็งผมค่อนข้างเยอะครับ ส่งไปเรื่อยๆครับ โยนเข้าไปครับตูมไข่ถึงห้าพันห้าครับ โอ้โห แล้วแท็กเลยครับ เอาเพนกวินแท็กพร้อมกันเลยครับ เรียบร้อยครับ skill heal กับภู ไปครับ ไปหา skill heal เอ้าฟอนโนวามาเลยครับ จัดแบบ ไม่อีโก้ครับ จัดแบบไม่อีโก้เอออ้าว เติมเข้าไปครับ แล้วก็ตัดน้ำแข็ง จริงๆไม่ไม่ไม่ควรตัดแล้วนะ เพราะเพราะว่าไอตัวน้ำแข็งทั้งหลายไปหมดแล้วครับ กักเป็นการกัก ถ้า ถ้าจริงๆเมื่อกี้ ถ้าผมไม่ไม่ได้หวังว่าจะเล่นเป็น rate น้ำแข็งทองอ่ะ ผมหยิบไอ้น้ำฮิวน้ำแข็งไปแล้วครับ เพราะว่า ได้ skill ทองด้วยแล้วก็ ฮิวขึ้นบันเป็นสี่ดาวพอดีอะไรเงี้ย แต่ก็หยิบเป็นตัดฮิวเต็มครับไอ้ตัดตัดน้ำแข็งเต็มครับ ไปครับกักไว้ครับ แล้วก็เติมน้ำแข็งเข้าไป เติมเข้าไป medical ไม่มาเราก็เติมน้ำแข็งแล้วใช้ ฟอสโนวาระเบิดแทนครับ อืม เอ้า ตัวปลอมผมแพ้ครับ โดน rebound ฉ่ำจริงๆด้วยครับ เฮ้ย ถ้าผมเอา เอช พี Robustness นี่ อ๋อ เอาเพื่อขึ้นขึ้นบันแล้วก็ ไปเอา Magic Defense ครับ rebound ค่อนข้างเจ็บเลย เหลือฮิวอีกหนึ่งครับ ไม่เป็นไร เรายังมีเลือดอีกเยอะ แพ้ได้อีกตาครับ เดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะหยิบ เอช พี Feed นะ เอา เอช พี ขึ้นเป็นสามดาวครับ ถ้า ฟีด อ่า rate ฟีดผมขึ้นมาสีดาวไอสีทองขึ้นมา ผมว่าน่าจะน่าจะชนะได้เลยนะ rebound เขาน่าจะโยนมาไม่ถึงผมนะเอามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ เราจะแปะน้ำแข็งได้ทันหรือเปล่า หรือว่าเขาจะ rebound ว่า เอ้ย เขาหลบไม่ได้ครับ อาร์ เอ็น จี สุดๆครับ โดนระเบิดตุ้มไปเลยครับ รอบนี้ เติมเลือดเข้าไป เติมระยะเวลาเข้าไป refresh ไปครับ มาแล้วครับ Medical Explosion ครับ ในที่สุด กำลังลังเลว่าผมควรดีไม่ไม่ควรไม่ควรดีครับ ว่า เอาความแรงหรือว่าโดน rebound ดีอะไรเงี้ยครับ อืมกำลังลังเลครับ เอา อาร์ เอ็น จี ครับ จัดไปเลยครับ ไอเรามันก็มีตัดหลบซะด้วยสิ แล้วก็ใกล้จบแล้วครับ ผมคงไม่หวังเอาเหรียญน้ำแข็งทองแล้วครับ เดี๋ยวเอาเป็น Freeze Heal เลยดีกว่าครับ ก็ใช้ค่อนข้าง Freeze Heal ก็มีผลค่อนข้างเยอะครับ แปะน้ำแข็งได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่เหรียญทองเหรียญน้ำแข็งทองจะได้เยอะกว่าครับโอ้โหนี่ chain หนักมากครับ แต่ว่าผมฮิวสู้แล้วก็แปะน้ำแข็งสู้ครับ เรียบร้อย เอา double kill ไปเลยครับ ตัวปลอมผมไปเก็บให้ครับ ไป test ระบบแล้วก็เก็บให้ โอ้โห damage ฟอนโนวากับ Fury Release ค่อนข้างเยอะเลยครับ การแปะน้ำแข็งของเขาครับ Fury Fist นี่แค่ขั้นห้านะ ถ้าขั้นทองจะขนาดไหนครับ แปะไปพันสี่ เพราะว่าเขา chain มาเยอะครับ base rate ผมเลยทำงานเยอะครับ ได้ค่าสถานะ rate เต็มไปหมดเลยครับ หมวกได้เงินไปเกือบพันสี่ครับ ค่อนข้างคุ้มเลยครับ skill เป็น medical explosion skill แบก แต่ว่าไม่ได้ไม่ค่อยได้แบกเท่าไหร่ ตัดคีตัดหลบขั้นสี่ครับ อ่า มาดูวันนี้ครับ Demon Shadow ครับ เลือดก็เยอะ spike ก็ใหญ่ครับ น่าจะ อาร์ เอ็น จี ครับ โอ้โห rebound เบามากครับ ห้าร้อยเองครับ น่าจะไม่ได้ rebound พวกลูกใหญ่ๆของผมครับ